ทำธุรกิจมา สาม ปี ไม่เคยเสียภาษีเลย เข้าระบบตอนนี้จะเจอสรรพากรย้อนหลังไหมคะ นี่เป็นปัญหาที่นักธุรกิจหลายคนที่รับรายได้ โดยการรับเงินผ่านบัญชีธนาคารไม่ว่าจะเป็นแบงก์ non-bank e-wallet ทั้งหลาย แล้วข้อมูลของคุณมันถึงเกณฑ์ถูกนำส่งให้กับทางกรมสรรพากร แต่ ตัวเรายังคงอยู่นอกระบบภาษี คุณก็อาจจะมีปัญหาจากการรับรายได้ตรงนี้ได้ สมมุติวันนี้ค่ะ คุณรับเงินผ่านธนาคารสีเขียวตอนปี หกสี่ ยอดรวมของธนาคารสีเขียวทั้งปีรวมแล้วเนี่ย สิบห้า ล้านบาท ยอดรวม หกร้อยห้าสิบ ครั้ง มันครบทั้ง สี่ร้อย ครั้ง และเกิน สอง ล้านบาทขึ้นไป ธนาคารสีเขียวนำส่งข้อมูลของคุณให้กับทางกรมสรรพากรไปเรียบร้อยแล้ว ข้อมูลปี หกสี่ คุณต้องรอยันปี เจ็ดห้า ค่ะ คุณถึงจะรอด และถ้าสมมติปี หกห้า ข้อมูลการรับรายได้ของคุณผ่านธนาคารสีชมพู รวมๆแล้วทั้งปี ห้าร้อยห้าสิบ ครั้ง ยอดรวมอีก สิบห้า ล้าน ก็ถูกนำส่งกรมสรรพากรไปเก็บไว้อีก สิบ ปี คุณจะต้องทนทุกข์ทรมานกับยอดที่คุณรับที่ข้อมูลเข้าสู่ฐานระบบของทางกรมสรรพากรไปมากถึง สิบ ปี แต่วันนี้แค่คุณนะคะนำสิ่งที่เป็นรายได้ของคุณเข้ามายื่นแบบแสดงรายการกับทางกรมสรรพากรก่อน สิบ ปีที่คุณต้องทนทุกข์ทรมานจะลดมามากสุดไม่เกิน ห้า ปีนะคะ มันก็ช่วยตัวคุณเองอะค่ะให้สามารถทำธุรกิจอะค่ะได้แบบสบายใจมากกว่าที่คุณจะต้องทนทรมานไป สิบ ปีค่ะ วันนี้อาจารย์นวลแนะนำเลยค่ะ คุณควรที่จะต้องทำให้ถูกต้องก่อนที่สรรพากรจะนำข้อมูลมาใช้เช็คบิลย้อนหลังคุณนะคะ และถ้าคุณอยากได้รับสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าคุณไม่อยากจะพลาดคลิปสาระความรู้ดีๆ สามารถติดตามได้ที่ แอท ไซน์ Tax Expert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ จะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะ จำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวล เพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ